เพื่อนๆครับมีรายงานนะครับว่าพรรคก้าวไกลนะครับได้เสียงเพิ่มเป็น สามร้อยสิบสี่ เสียงครับจากพรรคใหม่ แล้วก็ คุณชัยธวัชโต้โผรัฐมนตรีเนี่ยเกรด เอ บอกว่าไม่เป็นความจริงนะครับบอกว่างงฮะยังอยู่ในขั้นเจรจา เอ็ม โอ ยู มองว่าทำให้คณะทำงานเนี่ยลำบากมากขึ้น ด้านนายพิธาเองก็นำทีมว่าที่สสเนี่ยติวเข้มก่อนที่จะเริ่มงานในสภานะครับเรื่องนี้เป็นอย่างไร ผมเดียวธีรเดชครับหรือสถานีประชาชนไทย พี บี เอส รายงานให้ฟังนะครับผู้สื่อข่าวโต๊ะการเมืองของไทย พี บี เอส รายงานว่านายชัยธวัช ตุลาธนนะครับเลขาธิการพรรคก้าวไกล ในฐานะผู้ประสานงานจัดตั้งรัฐบาลพรรคก้าวไกลนะครับปฏิเสธถึงข้อมูลโควต้าที่มีการจัดสรรตำแหน่ง รัฐมนตรี กระทรวงเกรด เอ ครับที่ปรากฏตามข่าวโดยที่ว่ามีนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นต้น ว่าไม่เป็นความจริงนะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยที่ตนเห็นข่าวรู้สึกตกใจแล้วก็งงมากเนื่องจากว่าตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนการเจรจาจัดทำ เอ็ม โอ ยู เท่านั้น โดยยอมรับว่ายังไม่ลงตัวครับแล้วก็ยังไม่ได้ข้อยุติตนก็ยังไม่อยากให้คาดการณ์ไปตอนนี้เพราะว่าจะกระทบต่อการเจรจาทำให้คนที่ถูกแต่งตั้งเป็นคณะเจรจาของแต่ละพรรคเข้าใจคลาดเคลื่อนได้ แล้วก็ทำให้การเจรจานั้นเป็นไปด้วยความยากลำบากนะครับ นี้นายชัยธวัชเองเนี่ยก็ย้ำนะครับว่าพรรคก้าวไกล นะฮะ กำลังรอวาระจากพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลที่จะส่งกลับมา บอกว่าตนขอให้รอฟังการชี้แจงในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ซึ่งก็จะเป็นวันที่ลงนาม เอ็ม โอ ยู โดยตอนนี้เนี่ยกำลังหาสถานที่เพื่อแถลงข่าวอยู่ แล้วสำหรับกระทรวงที่คิดว่าจะต้องอยู่ ในมือของพรรคก้าวไกลนั้น นายชัยธวัชก็บอกว่านโยบายของพรรคครอบคลุมหลากหลายกระทรวง และพยายามที่จะมีการจัดลำดับความสำคัญดูว่ากระทรวงไหนไม่ซ้อนทับซึ่งถ้าเกิดว่าไม่ซ้อนทับกับพรรคการเมืองอื่นก็จะเป็นเรื่องง่าย แต่ถ้าเกิดว่าซ้อนทับก็จะต้องมาพิจารณาดู ส่วนกระทรวงการคลังกระทรวงมหาดไทยและก็กระทรวงกลาโหมนั้นอยู่ในการบริหารจัดการของพรรคก้าวไกลหรือไม่นั้นนะฮะนักข่าวถามไป นายชัยธวัชเองบอกว่ายังไม่อยากให้สรุปว่าเป็นนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลจะนั่งเก้าอี้ นายกรัฐมนตรีควบกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม นะด้านตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยจะเป็นของพรรคก้าวไกลหรือพรรคเพื่อไทย นายชัยธวัชเนี่ยก็บอกว่าคงต้องพูดคุยกันเพราะว่าเป็นอีกตำแหน่งที่ว่ามีความสำคัญมาก ในการคุมทิศทางรัฐสภารวมถึงช่วงแรกก็คือการเลือกนายกรัฐมนตรี ที่ประธานสภาจะมีบทบาทสำคัญมากๆในกระบวนการเลือกนายกรัฐมนตรีและก็ย้ำว่าในพรรคก็ยังไม่ได้มีการพูดคุยกันว่าใครจะดำรงตำแหน่งใดหรือว่าแบ่งงานกันอย่างไรเพราะว่ายังมีเวลาและก็ย้ำว่าภายใน สามสิบถึงสี่สิบห้า วันเนี่ยจะสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้เรียบร้อย ทั้งนี้มีรายงานว่านายพิจารณ์ ชาวพัฒนวงศ์รองหัวหน้าพรรคก้าวไกลเนี่ยกำลังประสานพรรคเล็กหนึ่งเสียงเข้าร่วมรัฐบาลภายใต้การนำของพรรคก้าวไกล นะฮะโดยมีว่าที่สสของพรรคใหม่เนี่ยที่รับข้อเสนอร่วมรัฐบาลไปพิจารณาล่าสุดก็ได้รับการตอบรับแล้วนะครับทำให้ตอนนี้มีเสียงทั้งหมดสามร้อยสิบสี่เสียงฮะ อ่ะนี่ก็เป็น ความคืบหน้าล่าสุดนะเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร แลกเปลี่ยนกันเข้ามาได้นะครับแล้วก็ฝากติดตามรายการของทางไทย พี บี เอส นะฮะทุกช่วงข่าวเลยนะรวมถึงรายการสถานีประชาชนทางไทย พี บี เอส กดหมายเลขสามด้วย สิบสี่นาฬิกาห้านาทีจนถึงเวลา สิบห้านาฬิกานะครับผมเป็นนักจัดรายการเองนะสามารถเข้าไปติดตามกันได้ฝากกดติดตามเพจนี้ด้วยแล้วกันนะจะคอยรายงานความเคลื่อนไหวต่างๆให้เพื่อนๆได้ติดตามกันนะครับแล้วเจอกันนะฮะคลิปหน้าครับ